ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมอีกที่หนึ่งนะคะ จะเห็นน้ำตกไหลมาไหมคะ ตรงนั้นมุมไกลๆอยู่มุมไกลๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเฟิร์นใบมะขามนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะคะ รู้สึกว่าปลาจะเป็นปลานิลนะคะ มองไปไกลๆจะเห็นปลานิลตัวเล็กๆ ถ้าดูใกล้ๆตรงเงาต้นไม้ก็จะเห็นตัวใหญ่อยู่ตัวสองตัวนะคะ แล้วก็รอบข้างก็จะเป็นโซนดอกไม้ เอ้ย โซนต้นไม้นะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนสวนหย่อมเล็กๆนะคะ อันนี้ไปถ่ายมาจากมุมอื่นนะคะ พอดีไปที่โรงพยาบาลนะคะ เห็นมุมน้ำตกมันสวยน่ารักดีอะค่ะ ก็เลยลองถ่ายมาให้เพื่อนๆดู เขาก็ทำมาสวยอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำมันจะเขียวไปสักหน่อย ตรงมุมน้ำตกสวยมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำตกก็จะไหลตลอด ปลานิลก็แหวกว่ายแบบมันก็จ้องหน้าเรานะคะ มันก็สงสัยว่าเรามาถ่ายมันทำไม